โควิด การเลี้ยงหนูมีผลกระทบอะไรไหม
ครับ
อันนี้ครับ
คือมันกระทบแต่ก็ไม่มากอะครับเพราะว่าคือมันจะกระทบในเรื่องของการขายการจัดส่งอะไรพวกเนี้ยครับถ้าส่งเองเนี่ยกระทบแต่ถ้าเราก็หาช่องทางอื่นจัดส่งได้ก็อย่างมันจะมีรถส่งไก่ชนพวกเนี้ยเราก็ส่งได้เหมือนเดิมก็ไม่
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืม สวัสดีครับ หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม 0640362885 นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนคร นะครับผม วันนี้นะครับจะมาหัวข้อนะครับ การตลาดนะครับของหนูพุกยักษ์เป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปหาตัวเขาเลยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอีกแล้วครับ รอบนี้คือจะมาพูดเน้นๆเลยเนาะเรื่องตลาดหนูปัจจุบันและอนาคตเนาะนะครับ
ครับครับ
หัวข้อเน้นๆเลยนะครับ ของหนูพุกยักษ์สกลเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ครับผมหามองนางมองยังกันนะครับ
ครับ ตั้งแต่หรอ
ยืนกันนะครับยาวรถ
<laughs>
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ฟาร์มเลยก็ได้
ชื่อออฟครับ
ครับ พี่ออฟเนาะคุณออฟ
ครับครับชื่อออฟครับอยู่ที่ที่ตั้งเนี่ยอยู่ที่ตำบลสองดาวนะครับอยู่ข้างโรงพยาบาลสองดาว
ครับผม
ครับอยู่ในเขตในตัวอำเภอเลย
ครับ ฟาร์มอะไรครับ
ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนคร
อ๋อ ที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับผม โอเค วันนี้อาจจะมาสอบถามนะครับว่า คือทางผู้ติดตามผมก็ดีนะครับ ของหนูพุกยักษ์ก็ดี
ครับ
เขาอยากรู้แหละว่าการตลาดหนูเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
คิดว่านะครับ ตอนนี้ของหนูพุกยักษ์เป็นยังไงบ้าง การตลาดหนู
ของผมเนี่ยคือมันจะเป็นหลักๆก็คือเป็นพ่อแม่พันธุ์
นะครับ
ครับหนูเนื้อก็อีกส่วนหนึ่งคือหนูเนื้อเนี่ยจะเป็นหนูประมาณว่าหนูพ่อแม่พันธุ์ที่ไม่ได้ผสมพันธุ์แล้ว
ครับ ครับ ครับผม
ก็จะคัดออกมาเป็นอีกเกรดหนึ่งแบ่งเป็นหนูเนื้อ
ครับผม
ครับแต่ว่าก็ไม่พอขายครับ <laughs> ไม่พอขายครับเพราะว่ามันจะมีคิวจอง
ไม่พอขายเหมือนเดิมครับ มีคิวจองเหมือนเดิมขนาดหนูเนื้อเนาะ
ครับใช่ครับ ครับหนูเนื้อครับ
ยังไม่มีพอคิวจอง คือคล้ายๆว่าที่ถาม ก็มันมีการเลี้ยงหนูมาสักพักหนึ่งแหละเขาก็อยากรู้ว่าความเสี่ยงเป็นยังไงใช่ไหมล่ะครับ
ครับ
คิดว่าความเสี่ยง เป็นยังไงครับอนาคต
คือเรื่องถ้าพูดถึงคนที่เริ่มต้นใหม่นะครับมันก็คือเป็นธรรมดาแหละตอนแรกอ่ะ
ครับ อ่าครับใช่
แต่ว่าในส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่กังวลเท่าไหร่
อ่า
ในตอนเริ่มต้นเนี่ยเพราะว่าผมลงทุนไม่มาก
อ่า
ผมเริ่มต้นเนี่ยผมลงทุนแค่10,000
อืมครับผม
เลี้ยงแค่ 4 บ่อผมก็เลยไม่กังวลมากแต่คนที่กังวลมากกว่าผมมันก็คือคนรอบข้าง
อืม
คือแม่ยายอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
แกจะกังวลมากคนรอบข้างเนี่ยจะบีบเมื่อไหร่จะได้ขายบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับมันจะมาบีบเรา
ครับ <laughs> ครับผม
ครับจนบางครั้งเราคิดว่า ทำไมมันจะขายไม่ได้แต่ว่าเราเอาคำพูดของแกนั่นแหละมาเป็นแรงผลักดันตัวเองนะครับว่า
มาผลักดัน อ๋อครับผม
เราต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าการตลาดของผมเนี่ย
อืมครับ
ผมจะทำบนออนไลน์ซะส่วนใหญ่
อืมครับ
นะครับ ส่วนการตลาดแบบ ในชุมชนเนี่ยก็ส่วนน้อย
ก็ส่วนน้อย
ครับส่วนน้อยแต่ว่าก็มีมาเรื่อยๆเพราะเราทำมานานแล้วก็คืออย่าง
อืม
ในชุมชนเนี่ยผมไม่ได้เน้นมากผมแค่ติดป้ายไว้หน้าบ้านตรงทางเข้า
ครับ อ่าครับ
แค่นั้นเองว่าหนูนาหนูเนื้อสดทุกวันแค่นั้นเองแล้วก็ใส่เบอร์โทรไว้แค่นั้นเองครับแล้วก็ไม่ได้ไปติดไกลด้วย
ครับผมอืมอืมครับ
ติดแค่หน้าบ้านคนผ่านไปผ่านมาเขาก็เริ่มแต่ก่อนเนี่ย
อ๋อ ครับ
มีคนเข้ามาหาผมเนี่ยเขาจะ เขาโทรมาหาผมว่าถ้าไปแถวอำเภอสองดาวเนี่ยถามหาว่าฟาร์มเลี้ยงหนูเนี่ยเขาจะรู้เลยใช่ไหมพี่
ครับ อ่าครับ
เขาบอกผมว่าไม่รู้ครับก็ <laughs> ผมไม่ได้บอกใคร
<laughs> คือหลักๆคือ เราขายในให้คนทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับทั่วประเทศ
มากกว่าครับเราเน้นขายให้คนทั่วประเทศ
ครับ ครับ
คือในหมู่บ้านก็มีแหละแต่ว่าเราจะมุ่งเป้าให้คนส่วนมากดีกว่าเราจะได้ไม่
มีแต่น้อย ครับ ใช่
มันเติบโตให้
ใช่
กว้างขึ้นเนาะครับผม
คือการขายถ้าขายในเฉพาะจุดในชุมชนก็คือสมมุติว่าเราตั้งร้านร้านเดียวแล้วขายหน้าร้านอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
คือกลุ่มคนก็จะรู้จักแค่ในวงแคบๆนะครับแต่ถ้าเรายิงโพสต์ออนไลน์อย่างเงี้ยครับอย่างใน
อ่าครับ
Facebook เนี่ย
อ่า
เพื่อนมี5,000คน
อ่า
เราสมมุตินะครับเพราะว่า Facebook มันมีเพื่อน5,000คนก็คือเต็มที่เลยก็คือ 5,000เนาะ
ครับครับครับผม ครับ
อย่างสมมติว่าเราโพสต์ครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อนเราเนี่ย5,000คนเห็นหมดเลย
อ่าครับผม
แต่จะซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งแต่เห็นแน่นอน
ครับ แต่เห็นแน่นอน
ครับผม
ตั้งร้านก็เหมือนกันตั้งปุ๊บคนในพื้นที่ในหมู่บ้านมีกี่คนเห็นเท่านั้น
อ่า อาครับ ครับผม
มี100หมู่บ้านก็เห็น100หลังคาเรือนก็เห็น100หลังคาเรือนมีกี่คนเห็นเท่านั้น
ครับผม
แต่ Facebook 5,000 คนโพสต์ปึ้งเห็นแต่ว่า
อืม อา
คำว่าเห็น 5,000 คนเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้น
อา
คือ Facebook มันจะมีคำว่าเพื่อนของเพื่อนและเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนต่อกันไป
อา อ๋อมีกลยุทธ์
คือเราโพสต์ครั้งนึงถ้าเปิดสาธารณะก็คือเห็นทั่วโลก <laughs> ครับถ้าสาธารณะก็เห็นทั่วโลก
ครับ อืมใช่ครับ แล้วอีกอย่างเพื่อนของเพื่อนก็จะแชร์อีกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
มันก็จะเป็นการแบบเพิ่มศักยภาพของเราอีก
ครับ
นะครับ
ก็เหมือนเราขายอะไรก็ตามมันต้องมีการโฆษณาใช่ไหมครับบางคนก็
ใช่ใช่ครับ
ลงสื่อทีวีบ้างอะไรบ้างหนังสือพิมพ์บ้างเนี่ยครับเพื่อให้คนเห็น
ครับ
พอมีคนเห็นปุ๊บมันก็เกิดกระแส
อา
คนก็สนใจ
ครับผม
ครับโอกาสที่จะติดต่อหาช่องทางการสั่งซื้อก็มีมากขึ้นนะครับ
ครับ ในมุมมองของผมคิดว่า มันเป็นธุรกิจที่คนตัวเล็กสามารถ เติบโตได้เนาะ
ใช่ครับใช่
ยุคนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ก่อนนะคนต้องมีทุนถึงจะเติบโตได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ทุกวันนี้ก็โอ้โหแบบเราแค่โพสต์ ถ้ามันสินค้าเรามีคุณภาพคนเข้ามาดูอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เข้ามาครับแต่ว่าFacebook
ครับ
มีกฎอยู่ข้อหนึ่ง
ยังไงเอ่ย
คือห้ามโพสต์ซื้อขายสิ่งมีชีวิตอันนี้ต้องเข้าใจ <laughs> อย่างที่กลุ่มที่ผมดูแลอยู่เนี่ยมันก็มีคนเยอะเนาะ
อ่า ครับ ใช่ไหม ครับ
กลุ่มคนเลี้ยงหนูเนี่ยที่ผมดูแลอยู่บางคนที่โพสต์เข้ามาแล้วอาจจะมีการลงราคาบ้างผมบอกผ่านตรงนี้ได้เลยเนาะ
อ่าได้
เพราะบางครั้งโพสต์ผมจะไม่อนุมัติ
ครับผม ครับ
ว่าผมจะรับเพื่อนทุกคนแต่ว่าผมจะอนุมัติโพสต์เอง
อ่า
โพสต์ไหนที่ดูแล้วมีความเสี่ยงที่จะเป็นการซื้อขายสิ่งมีชีวิตหรือว่าคำพูดที่ไม่สุภาพหรือเป็นการพูดกระทบกระทั่งกันผมจะไม่อนุมัติโพสต์ตรงนั้น
ครับผม อืม
ว่าเดี๋ยวกลุ่มจะโดนปิดไม่ใช่
ยังไงก็ฝากบอกไปทาง
ครับ
พี่น้องทาง
ครับ
หนูพุกยักษ์สกลแล้วก็ทางหนูพุกยักษ์อุดเอ้ยหนูพุกใหญ่อุดรด้วยนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็นี่แหละครับมันก็เหมือนกันนะเนาะ
ครับเรื่องการซื้อขายต่างๆเนี่ยก็ผมจะพยายามที่จะอนุมัติเฉพาะโพสต์
ว่า อ่าครับผม อ่าครับผม
ที่มันสร้างสรรค์แล้วก็ขายอุปกรณ์ก็บางโพสต์ก็อนุมัติบ้างไม่อนุมัติบ้างก็ต้อง
อ่า อืม
แชร์เข้ามาได้เลยแต่ว่าผมจะไม่อนุมัติทั้งหมดเพราะว่า
ครับ
คือคนเห็นขายของเยอะในกลุ่มเบื่อ
อืมใช่ใช่
ครับรำคาญไปก็จะอนุมัติวันหนึ่งก็ประมาณคนละโพสต์อะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
มันก็เหมือนเรานี่ดูแต่สิ่งเดิมก็เบื่อเนาะ
ครับ ถ้ามันมีความรู้เรื่องการเลี้ยงหนูเยอะๆเนี่ยคนจะเข้ามาอย่างปัจจุบันเนี่ย
อ่า
คนเข้ามาในกลุ่มเนี่ยประมาณวันหนึ่งเนี่ยประมาณ200-300คนครับขอเข้ากลุ่มปัจจุบันเนี่ย
อืมครับ ครับผม
ครับ
ก็ถือว่านี่แหละครับการตลาดออนไลน์ถือว่าเติบโตนะครับ
ครับ ยิ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด
อืม
พอโควิดระบาดปุ๊บ
อ่ะ
คนกลับบ้าน
เดี๋ยว โควิดการเลี้ยงหนูมีผลกระทบอะไรไหม อ่าอันนี้ครับ
คือมันกระทบแต่ก็ไม่มากอะครับเพราะว่าคือมันจะกระทบในเรื่องของการขายการจัดส่งอะไรพวกนี้ครับถ้าส่งเองเนี่ยกระทบแต่ถ้า
ครับ อ๋อ
เราก็หาช่องทางอื่นจัดส่งได้ก็อย่างมันจะมีรถส่งไก่ชนพวกนี้เราก็ส่งได้เหมือนเดิม
อ่าครับผม ครับ อืมครับ
ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้า
ไม่มีปัญหา
เราวิ่งส่งเองเนี่ยจะมีปัญหาอย่างผมเนี่ยผมต้องไปเปิดฟาร์มไปถ่ายคลิปวิดีโออย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็ยากอยู่
เราไปไกลอย่างเงี้ยความเสี่ยงมันเพิ่ม
ใช่
ครับมันก็อันตรายหน่อยก็ไม่อยากจะออกเดินทางไกล
ครับผม อ่า
ก็หากินในหมู่บ้าน
<laughs> ก็แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
สกลอุดรเนี่ยนะครับแถวๆที่มันเป็นพื้นที่ที่ยัง
ครับ ที่ของเรา
สีเขียวสีเหลืองอยู่เนี่ยครับ
อ่าครับ
ครับไม่ได้ไปไกลมากก็ลดความเสี่ยงลง
อืม ครับผม
ครับ
ก็โอเคครับผม
ครับ
อยากจะฝากอะไรไหมครับกับมือใหม่นะครับมือใหม่แล้วก็คนที่เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ
พอ คือถ้าสำหรับมือใหม่นะครับ
ครับ
ก็อย่างมาวันนี้ก็คืออยากจะรู้เรื่องการตลาดเนาะ
อ่า
<coughs> อย่างการตลาดเนี่ยคือมือใหม่จะกังวลมากเรื่องการขายทีนี้
อ่าครับผม
การขายเนี่ยผมอยากให้คิดอย่างนี้ก่อนว่า โดยเฉพาะเลยนะครับพื้นที่ถ้าเป็นภาคอีสาน ไม่ต้องกังวลเรื่องขายเลย
อ่า
ถ้าเป็นภาคอื่นกังวลได้นิดหน่อยแต่ว่ามันก็มีช่องทางออนไลน์
อืม
ที่สามารถแปรรูปแล้วก็จำหน่ายได้
ครับ
อย่างภาคอีสานเนี่ยตลาดนัดมีทุกนัดแต่ว่าโควิดอาจ
อ่า
จะกระทบกระเทือนหน่อย
อาจจะ ครับผม
นะครับก็คืออันนี้ที่ถามว่าปัญหาเรื่องโควิดกระทบอะไรบ้างไหมก็คืออย่าง
ครับ อา
คนที่แปรรูปหนูแล้วก็ส่งทำลงตลาดนัดอย่างเงี้ย
อืมจะมีผล
ตลาดนัดในภาคอีสานก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามีโควิดเข้ามาปุ๊บ
ก็จะ
อ่า
ยากหน่อยครับ
มีปัญหาแล้วเพราะว่าตลาดนัดก็อาจจะปิด หรือไม่ก็กันคนเพื่อที่จะ
อืม ครับ
เว้นระยะห่าง
ครับ
นะครับก็เลยมีผลกระทบเรื่องของการขายบ้างอาจจะยอดขายอาจจะลดลง
อืมแต่สำหรับอย่างหนูพุกยักษ์สกลนี่กลับกลายเป็นดีใช่ไหมครับคือยิ่งโควิดนะครับคนกลับมาอยู่บ้านคนยิ่งจะหาอาชีพเสริมใช่ไหมครับ
ครับ ดีครับดี ใช่แล้วยิ่งได้ขายพ่อแม่พันธุ์เยอะด้วย
อา
<laughs>
<laughs> ครับผม
จนไม่มีขายฮะพ่อแม่พันธุ์นี่ก็ต้องสั่งจองแล้วก็รอคิวเหมือนกัน
เออนั่นแหละครับ นั่นแหละครับผมการตลาดนะครับ
ครับ ครับมันเป็น
ใครใครว่าหนูยังหนูตันนะครับไม่อย่าไปคิดเลยตอนนี้หนูยังไม่พอขายใช่ไหมครับ
ไม่ตันครับคนก็เหมือนมันก็เหมือนเป็ดไก่เนี่ยเลี้ยงไว้เยอะๆเนี่ย
อานั่นแหละครับ ครับ
คือบางคนเหมือนซีพีอย่างเงี้ยครับมีเจ้าของเจ้าสัวใหญ่ๆมาทำโรงงานโรงอะไรใหญ่ๆแล้วมันจะทำให้ผู้ประกอบการเล็กๆตาย
ครับ ครับ อืมอา แต่
แต่จริงๆก็ไม่ตายเพราะว่า <laughs>
ไม่ตายเหมือนเดิม
เรากิน
กินเหมือนเดิมครับ
<laughs> ครับเลี้ยงแล้วเรากินเราบริโภคในหมู่บ้านในชุมชนนะครับคนก็ซื้อกันเองบริโภคกันเองในชุมชนด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ คือทำอะไรก็ช่างเนาะขอแค่ทำให้คนบริโภคนี่คือ
ทำจริง ครับ
ได้ มันไปได้อยู่แล้ว
ไปได้ครับไปได้
ครับผม ขนาดเสื้อผ้านี่มัน ใส่แล้วก็ซักใส่แล้วก็ซักมันยังได้ขายเลยใช่ไหมครับ
ยังได้ขายครับ
หนูนี่คนกินวันเดียวจบ เนาะ
ครับคนกินคือวันหนึ่งเนี่ยมันกินเยอะเลยนะครับคนหนึ่งเนี่ยตัวสองตัวนะครับบางคนนะถ้าย่าง
ครับผม ใช่ อืมครับผมใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ยิ่งเมื่อไหร่ที่มีวงเนี่ย <laughs> ตั้งวงนี่ยิ่งโอ้โหต้องเยอะเป็นพิเศษ
<chuckles> ครับอืมครับผม
<laughs> ตรงนั้น ครับ
ก็ถือว่าตลาดนี้คือสรุปแล้วนะครับคือ ตลาดนี่ไม่ต้องกังวลแน่นอนนะครับผม
ไม่ต้องกังวลครับ ครับตลาดถ้ามือใหม่เลยเนี่ยตลาดเนี่ยให้เราคิดอย่างนี้
ครับ
คือเราต้องเริ่มต้นเลี้ยงเนี่ยถ้ายังไม่มีประสบการณ์ก็ลองเหมือนผมนี่แหละ
อา
เลี้ยง4 บ่อทุนก็ประมาณ10,000
ครับ
บาท
ครับผม
แต่ว่าโรงเรือนไม่ได้ทำนะครับโรงเรือนชายคาบ้าน
อาก็แค่นั้นเองใช่ไหมครับ
อ่า ครับใช่ชายคาบ้านนิดหน่อยก็แค่นั้นเองแล้วก็วางท่อไปแล้วก็ศึกษา
ครับผมครับผม อืมครับ
แล้วก็พอเลี้ยงผลผลิตได้ผลผลิตมา
พฤติกรรม ครับ
ก็เริ่มจำหน่าย
อืม
จำหน่ายได้ก็มาต่อเติมถ้ามีทุนก็ต่อเติมไป
อา ครับ
แล้วเรื่องของการขายก็ขาย ในชุมชนในหมู่บ้านเรานี่แหละไม่ต้องไปกังวลอย่างกลัวว่าคือคนที่กลัวเนี่ยผมเข้าใจความรู้สึกนะครับเพราะว่าแต่ก่อนผม
ครับ ก็เคยกลัว
คือไม่ชอบเคยกลัวไม่ชอบการขายด้วย
อาครับ
คือถ้าใครจะมาขายของให้ผมเนี่ยผมจะปฏิเสธ
อาครับๆ
คนไทยจะเป็นลักษณะก็คือผลักออกถ้าใครจะเอามาขายประกันขายอะไรเงี้ยคือคนจะผลักออกคนจะเบื่อไปทางนั้น
ผลักออก อา ครับผมอืม
ก็เลยปฏิเสธการขายมาตลอดคนไทยจะเป็นอย่างนั้น
อา
ขายโดยส่วนมาก
ครับ
แต่ผมเองก็เป็นคนหนึ่งในนั้น
ใช่ไหม <chuckles>
<laughs> ครับก็เลยเข้าใจความรู้สึกว่าพอเลี้ยงแล้วเนี่ยคืออายที่จะขาย
อืม
อายที่จะทำหนูแล้วก็เอาไปวางแล้วก็นั่งขายตลาด
ครับ
แต่คนที่เขาไม่อายเนี่ยเขาขายเอาไปขายเนี่ยขายได้หมดได้ทุกคนอย่างผมไปทำคลิปลูกฟาร์มผมที่จังหวัดหนองคาย
อืม อือๆ
ผมไปทำคลิปทุกขั้นตอนเลยอย่างวิธีการแปรรูปอะไร
เขาทำ
ทำแล้วก็ไปวางตลาดไปขายกับเขาด้วย
อืม
ไปขายเขาไปดูด้วยว่าใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
ไม่ถึง3 ชั่วโมง
หมด
หมด
สบายกลับบ้านนอน
ประมาณหนูประมาณ9 ตัว 10 ตัวแล้วก็มีห่อหมกด้วย
อืม
ทำแปรรูปเป็นเมนูอาหารไปขายอย่างเงี้ยขายได้ครับคนโอ้เดินตลาดเป็นร้อยเป็นพัน
อืม อืม ครับ ใช่ครับ
เอาไปตั้งวางไว้คนเป็นร้อยเป็นพันเราไม่รู้หรอกว่าใครไม่กินหนูใครกินหนู
ถ้าพูดถึงไอ้ธุรกิจหนูเนี่ย ถือว่าเป็นอาหารป่าที่หากินยากอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ยากครับ
แล้วยก
นายพรานส่ายหัวแล้วครับตอนนี้
ใช่ไหม
<laughs> นายพรานส่ายหัวแล้ว
อืมนั่นนะครับ
หายาก
หายากครับ
ครับ
แล้วทำเป็นฟาร์มเนี่ยเนื้อก็จะอร่อยไม่เหมือนไก่ไม่เหมือนหมูรสชาติจะอร่อยมากนะครับ
ครับ
ครับผมสำหรับที่ใครที่ไม่ลองกินก็ลองกินดูเนาะ
ลองดูครับเพราะว่าคือ
จะได้รู้ ครับ
บางคนก็ชอบหนูฟาร์ม
อือฮึ
บางคนก็ชอบหนูป่า
แล้วแต่ท่านเนาะ
นะครับ ครับใช่แล้วแต่คือมันต่างกันแต่ว่าป่าถ้ามันป่าแท้ๆมันก็โอเคครับอย่างสัตว์ป่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันป่าแท้ๆมันโอเค
ครับ นี่แหละ เขากังวลไงเขากังวลเลยเป็นข้อดีของฟาร์มอย่างเรา
ครับ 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 ครับ
ครับเขาก็เลยไม่กลัวที่จะซื้อกินเนาะมันอยู่ในเลี้ยงอย่างดีเลี้ยงควานอย่างดีเนาะ
ครับ ครับ เราเลี้ยงจำกัดขอบเขตบริเวณมันจะไม่มีโรคแต่หนูที่มันไปทั่วเลยหากินในป่าทีนี้คำว่าในป่าเนี่ย
ครับ อืม ครับ
หนูมันอยู่ไหนอยู่ในป่าอ้อย
อ่า
คนปลูกอ้อยใส่อะไรบ้างในดิน
ใส่ยาใช่ครับ
<laughs> รองพื้นก่อนเลยอะไรผมไม่ว่าเขาใส่อะไรนะเพราะว่าผมไม่เก่งเรื่องการเกษตร
<laughs> ครับผม นั่นแหละ ครับ ก็ไม่รู้อะครับ
แต่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง
ครับผมประมาณนั้น
แล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าบ้างอะไรบ้างหนูมันไปกินไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้น
ครับ อ่า ครับ ครับผม
มันจะเป็นธรรมชาติจริงๆไหมหรือว่าเป็นธรรมชาติเทียมอันนี้ก็คิดเอาแต่ว่า
อืม ก็คิดเอา
เรามาเลี้ยงจำกัดบริเวณเราให้กินหัวอาหารเราทำความสะอาดอย่างดี
ครับ อืม ครับ
มันก็จะไม่มีโรคมีภัย
อืม
หนูตัวใหญ่สมบูรณ์มันทุกตัว <laughs> เนี่ยมันอร่อยกว่า
แน่นอนรับประกันครับ
รับประกันได้เลยครับ
รับประกันครับใครที่เคยกินอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะมั่นใจได้ขึ้นอีกนะครับใครที่ยังไม่เคยลองก็ต้องลองดูนะครับ
ครับ ครับ ใช่
ธุรกิจเติบโตแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
สุดท้ายจริงๆครับ <laughs> สุดท้ายนะครับหนูพุกยักษ์สกลนะครับสุดท้ายขอลานะครับนี่ครับอยู่ที่ไหนครับ
ครับ อยู่ที่อำเภอสองดาวข้างโรงพยาบาลสองดาวครับจังหวัดสกลนครครับผม
ครับผม ครับผม กับหนูพุกใหญ่ อุดรฟาร์มนะครับขอตัวลานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
แบบพระเอกนางเอกเลยบ่ <laughs> ทำซีรีส์
ถ้าหนูมันนั่น เล็บมันคมนะครับ มันจับได้แต่ว่ามันบ่กัดนะแต่ว่า
เล็บมัน
เล็บมันนะ เล็บมันคมตัวเมียจะหายกว่า
มันสิจิกเรา
ครับเนี่ยมันจิกเข้า เป็นมือเป็นแผลนำจั่งซี้ขีดนำจั่งซี้ก็ญ้อนนี่ล่ะเล็บ ตัวนี้ก็สิเชื่องอยู่จับมือ ลูกมันก็เกิดมันก็สมบูรณ์ทุกคอกนะ แต่ว่าหนูหลายสี
ว่าแต่เราอั่น พ่อแม่เขาสมบูรณ์ผมว่านะ
ขึ้นอยู่กับอาหารนำครับช่วงหนึ่งที่ แม่พันธุ์มันคลอดมาปุ๊บมันต้องเปลี่ยนอาหาร อันนี้ ก็ซั้นแม่พันธุ์เพิ่นจ่อย
แม่นๆ
พอแม่พันธุ์จ่อยปุ๊บน้ำนมบ่ดี ลูกหนูก็สิบ่ใหญ่
จั่งว่าผม
ช่วงแรกนี่หนูเต็มดีดีสังเกตเบิ่งโลด ช่วงประมาณคลอดมาใหม่ๆฮอดอาทิตย์หนึ่งนี่กำลังอวบเป็นตาแพงตาแพง
อือฮึ
คันบ่เปลี่ยนอาหารนี่พอหลังๆมาหัวเริ่มโตๆก้นลีบๆปานนี้